บุคลากรการแพทย์ด้านออร์โธปิดิก ห้าร้อย คนค่ะ เตรียมร่วม RCOST RUN สองพันยี่สิบห้า วิ่งเพื่อสุขภาพค่ะ นางสาววิภาวดี วงบริสุทธิ์ ผู้อำนวยการส่วนอำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อม โดยมีทีมเจ้าหน้าที่จัดงานจากโรงพยาบาลศิริราชร่วมนำเสนอรูปแบบการจัดงาน กิจกรรม RCOST RUN สองพันยี่สิบห้า ค่ะโดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมสุขภาพแก่แพทย์ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนทั่วไป รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจให้เห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย และเป็นการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของเมืองพัทยา ให้เป็นเมืองกีฬาอย่างยั่งยืนค่ะ โดยกิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของการประชุมวิชาการทางการแพทย์ อาร์ คอส ซี โอ เอ เอส เค โอ เอ สองพันยี่สิบห้า ที่มุ่งเน้นทั้งการพัฒนาวิชาการและสุขภาพที่ดีค่ะ สำหรับการแข่งขันได้แบ่งออกเป็น สอง ระยะนะคะ คือ สอง กิโลเมตรและ ห้า กิโลเมตรค่ะ ซึ่งมีบุคลากรทางการแพทย์ตอบรับเข้าร่วมแล้วกว่า ห้าร้อย คนค่ะ จากกรณีเรื่องราวของเจ้าเพชร อำนาจรื่นเริง อดีตแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ขวัญใจชาวไทย เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา ล่าสุดสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท จังหวัดชลบุรี ก็ได้เดินทางเข้าเยี่ยมเยียนอำนาจ ถึงบ้านพักญาติในพื้นที่อำเภอศรีราชาค่ะ เพื่อให้กำลังใจและสอบถามความเป็นอยู่ ด้านนายพีรวัฒน์มงคลศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานกกท จังหวัดชลบุรี ก็ได้เปิดเผยว่าได้รับมอบหมายจากผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย ให้เข้ามาให้กำลังใจ พร้อมให้การช่วยเหลือ เนื่องจากอำนาจถือเป็นนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศอย่างมากค่ะ และกกทก็จะไม่ทอดทิ้ง นักกีฬาคนนี้อย่างแน่นอน และจากการพูดคุยก็พบว่าอำนาจรื่นเริง มีกำลังใจที่ดีเยี่ยมนะคะ และยังช่วยเหลือญาติทำอาหารบริการลูกค้าที่ร้านอีกด้วยค่ะสำหรับแนวทางการช่วยเหลือเบื้องต้นทางกกทชลบุรี ก็มีแผนที่จะเสนอให้อำนาจรื่นเริง มาเป็นวิทยากรฝึกสอน นักกีฬาเยาวชนของจังหวัดชลบุรีค่ะ เนื่องจากเจ้าตัวเคยผ่านการอบรมไลเซนส์มาแล้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นการใช้ความรู้ความสามารถที่สั่งสมมาให้เกิดประโยชน์ต่อไปได้ แต่อย่างไรก็ตามจะต้องรอดูสถานการณ์และการตัดสินใจของอำนาจอีกครั้ง โดยหลังจากนี้กกท.จะประสานงานเพื่อเดินหน้าให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องค่ะ